เมื่อวันที่สี่อ่ะตอนเช้ามืดน่ะ ประมาณตีสี่ตีห้าเนี่ย หลวงปู่ดามันน่ะ ท่านน่ะ ก็ก็มาเข้าฝันเรานะ แล้วก็ท่านก็พูดเป็นเป็นเรื่องเป็นราวเลยอะจนเรางงเลยอะ พอดีเมื่อวานน่ะ มันมีคนแบบ เอ่อมาคุยกับเราอะเป็นคนที่อยู่ในจังหวัดปราจีนน่ะ มาคุย คือตอนแรกเราว่าเราจะไม่เล่าเรื่องที่หลวงปู่ดามันมามาหาเรานะ แต่บังเอิญว่าเมื่อวานน่ะ มันมีคนปราจีนน่ะ มาคุยกับเราด้วย เราก็เลยหลุดพูดไป คือเมื่อเมื่อวานตอนเช้ามืดน่ะ ก็หลวงปู่ท่านก็มาเข้าฝันเราอ่ะ ท่านก็ ท่านก็มาพูดอะไรเยอะนะ ท่านบอกกับเอ่อ ท่านบอกกับเอ๋อะว่า คือถ้าจะหารูปถ่ายของท่านน่ะ ให้ ไปหา ให้ไปหาทางเขมร ในเว็บไซต์อ่ะมี แล้วก็ เอ่อในเว็บไซต์อ่ะมีนะ แล้วก็ท่านก็พาไปดูวัดที่ท่านอยู่ตอนมรณะ ท่านบอกว่า วัดนี้นะ มันชื่อว่า วัดดาวเจ เป็นวัดที่อยู่ใกล้ นครวัด ที่เสียมเรียบ ทีเนี้ยที่เอฝันเห็นหลวงปู่ดามันอ่ะ ท่านพาไปดูในวัดที่เขมรนะ ท่านบอกว่าในวัดเนี้ยจะมี รูปปั้นของท่าน แล้วก็มีรูปถ่าย แล้วก็ชาวบ้านที่เคารพศรัทธาท่านเนี่ย เขาก็จะเอารูปของท่านน่ะ มาพิมพ์ มาพิมพ์ใส่หนังสือสวดมนต์แล้วก็แจก ท่านบอกว่าวัดเนี้ยไม่ไม่ใช่วัดคนรวยนะ เป็นวัดเล็กๆ อยู่ใกล้นครวัด ที่เสียมเรียบ ชื่อวัดดาวเจ อ่าปราสาทดาวเจ ทีเนี้ยวัดเนี้ยก็จะมีรูปปั้นของท่าน แล้วก็มีมีรูปปั้นของท่านเลย แล้วก็จะมีเอ่อรูปถ่ายของท่านน่ะ ที่เห็นหน้าชัดๆน่ะสองรูป ท่านก็ให้ดูนะ ก็คือวัดเนี้ยจะมีรูปถ่ายของท่านน่ะ ที่ว่าเห็นหน้าแบบชัดๆเลยอ่ะ เป็นรูปตอนท่านใส่แว่นสายตายาว แล้วก็รูปตอนท่านไม่ได้ใส่แว่น แต่ว่าวัดเนี้ยจะมีรูปถ่ายที่เห็นหน้าท่านน่ะชัดมาก ทีเนี้ยที่ที่เราฝันเห็นนะนะ เอก็เข้าไปดูเข้าไปดูในวัดนะ ทีนี้เอก็ถามว่าชาวบ้านเขามาไหว้ที่นี่กันเยอะไหม ท่านก็บอกว่าชาวบ้านมาไหว้ที่นี่กันเยอะนะ แล้วก็มาเสี่ยงเซียมซีมาขอหวยอะไรก็มี ท่านก็บอกวัดเนี้ยเป็นวัดที่อยู่ตรงนครวัด ชื่อวัดดาวเจ ชื่อวัดดาวดาวเจ ดาวเจ ปราสาทดาวเจ อยู่ที่เสียมเรียบ แล้วท่านก็บอกว่า ท่านน่ะอยู่เมืองไทยแค่ไม่กี่ปี ก็ไม่คิดว่ามันจะมีเรื่องวุ่นวายแบบนี้ ทีเนี้ยทางหลวงปู่ดามันท่านก็บอกว่า ท่านน่ะรู้นะว่าเราอ่ะคืออยากรู้ประวัติของท่าน แต่ท่านบอกว่าท่านน่ะอาศัยอยู่ในเมืองไทยอ่ะ แค่ไม่กี่ปี ท่านบอกว่าท่านน่ะเป็นคนเขมรที่อพยพไปอยู่เมืองไทย แล้วทีเนี้ยพอท่านเริ่มมีอายุอ่ะท่านก็กลับมาอยู่เขมรกับหลวงปู่สวง ท่านก็บอกว่าประวัติของท่านน่ะอยู่ในเขมรหมดเลย แม้แต่ประวัติเก้านาคาธิบดี ประวัติเก้านาคาธิบดีอ่ะ คนในเขมรเขาก็รู้ว่าใครเป็นใคร ประวัติเก้านาคาธิบดีที่คนเขมรเขารู้อ่ะ มันก็ไม่ได้ตรงกับที่เมืองไทยรู้ ท่านรู้ว่าเราอ่ะแบบอยากได้รูปถ่ายท่าน แต่ท่านก็บอกนะ บอกว่าคนไทยอ่ะไม่มีรูปถ่ายท่านชัดๆหรอก ถ้าอยากได้รูปถ่ายท่านชัดๆน่ะ ต้องมาหาในวัดที่เขมร แต่ท่านบอกว่าในเว็บไซต์อ่ะมีนะ ท่านบอกว่ามีคนน่ะ มีคนเขมรน่ะมากราบไหว้ท่านน่ะ แล้วก็ถ่ายรูปอ่ะ ถ่ายรูป ถ่ายรูปรูปปั้นน่ะ แล้วก็ในหนังสือที่พิมพ์แจกอ่ะ ตำราสวดมนต์ก็มีรูปท่าน ท่านบอกแบบนี้นะ ท่านบอกว่าท่านอยู่เขมรมาตลอดอ่ะ คนเขมรจะรู้จักท่านดี คนในพื้นที่แถบนั้นน่ะ จะรู้จักท่านหมด นี่คือที่ท่านบอกนะ ท่านบอกว่าที่เมืองไทยอ่ะ มันมีการแอบอ้างอ่ะ เป็นท่านเพชรน่ะ มากจนเกินไป แล้วก็ตัวท่านเองท่านก็ไม่อยากยุ่งเรื่องนี้ นี่ก็คือ นี่ก็คือเราก็ฝัน เราก็กราบท่านแล้วเราก็ลา เพราะว่าคือเหมือนท่านน่ะ ดึงจิตเราไปที่เขมรน่ะ แล้วท่านก็มาพูดว่า เออ ถ้าอยากจะได้ประวัติท่านน่ะ ให้มาที่วัดนี้อ่ะ ชื่อวัดดาวเจ ดาว ดาวเจ ดาว ดาว ดาวเจ ท่านก็ ท่านก็มรณะหลายปีแล้วล่ะ ท่านก็บอกว่าท่านก็มรณะหลายปีแล้วอ่ะ ชาวบ้านที่อยู่แถวเนี้ย ก็เป็นเจ้าภาพจัดอะไรให้อ่ะ ท่านก็พูดแบบนี้นะ ท่านบอกว่าในวัดมี มีรูปปั้นท่านด้วยซ้ำไป แล้วก็มีประวัติ มีประวัติแบบละเอียดเลยอ่ะ ก็ อืม ท่านก็บอกว่าจะหาท่านน่ะ หาไม่ยากหรอก แต่หาให้ถูกจุดอ่ะ ถึงจะหาเจอ ท่านพูดแบบนี้นะ ทีเนี้ยตอนประมาณห้าหก ห้าทุ่มมั้ง เออ ตอนประมาณสี่ห้าทุ่มอ่ะ มันมีคนทักมา เราก็ถามว่า เออเป็นพระอยู่ที่ปาจีนหรือเปล่า ท่านก็บอกว่า เออท่านเคยบวชอยู่ที่จังหวัดปาจีน แล้วก็รู้จักหลวงปู่ดามัน แล้วท่านก็เล่าให้ฟังอ่ะว่า คือเมื่อวานมันมี มันมีลุงคนนึงอ่ะ เขาบอกว่าตอนเนี้ยที่ปาจีนอ่ะ มันมีคนอ่ะ แอบอ้างเป็นท่านเพชร แล้วทีเนี้ยพวกชาวบ้านที่อยู่แถวแถววัดน่ะ เขาก็ไม่ค่อยพอใจ เพราะว่าอยู่ดีๆอ่ะ มีใครก็ไม่รู้อ่ะ แอบอ้างว่าเป็นท่านเพชรชลพัฒน์ เออ มีคนแอบอ้างเป็นท่านเพชรอีกแล้ว แล้วทีเนี้ยเราก็บอกว่า ฮ่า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  เราก็พิมพ์แบบเลขห้า ฮ่าฮ่าฮ่า เออ ก็ดีช่างแม่มันเถอะ คือเราคิดในใจนะ เราก็บอกว่า มันก็มีคนแอบอ้างเป็นท่านเพชรมาหลายคนแล้ว แม้แต่ เด็กสี่ขวบห้าขวบก็แอบอ้างว่าเป็นท่านเพชร แบ่งภาคอวตารได้ด้วยแหละ เออ เราก็บอกว่าพญานาคมันแบ่งภาคอวตารไม่ได้หรอก ส่วนเรื่องคนที่มาแอบอ้างว่าเป็นท่านเพชรมาเกิดอ่ะ มันก็มีมาตั้ง มันมีมาตั้งนานแล้วนะ คนที่แอบอ้างว่าเป็นท่านเพชรมาเกิดอ่ะ มันมีมานานแล้วนะ มีมานานแล้ว แล้วก็ ก็ไม่รู้อ่ะ เอาเป็นว่า จะใช้คำว่าอะไรดีอ่ะ มันก็เป็นนานาจิตตังอ่ะ ก็แล้ว ถ้าเขาจะเชื่อแบบนั้นมันก็คงไม่ผิดมั้ง เพราะว่าตัวท่านเพชรเองก็คงจะปลงแล้ว แต่ถ้าถามความรู้สึกเราอ่ะ มันก็ เป็นเรื่องส่วนบุคคลน่ะ เพราะตอนแรกเราก็ งงๆอะนะ หลังบางพอตอนแรกอะเราจะงง แต่ทีเนี้ยพอผ่านไปสักระยะหนึ่งเราก็จะเฉยๆ เพราะเราก็มองว่าคือสิ่งที่เรา สัมผัสเนี่ย มันเป็น มันเป็นเรื่องที่เร้นลับอะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันต้องคุยกับคนที่เชื่อเหมือนกัน มันถึงจะคุยรู้เรื่องไง เออ แต่เราก็รู้สึกแปลกๆเหมือนกันนะ คือมันมีคนพยายามจะแฮ็กอีเมลเรา เพราะว่าระบบ ระบบ ระบบอีเมลอ่ะ มันส่ง มันส่ง มันส่งข้อความมา ระบบของอีเมลอ่ะ มันส่งข้อความมา มันมีคนที่พยายามจะแฮ็กเมลของเรา ซึ่งเป็นของ Hotmail ด้วยนะ มีคนพยายามจะแฮ็กอีเมลเรา แล้วทีเนี้ยระบบมันก็เลยส่งข้อความมา แต่ว่ามันก็แฮ็กไม่ได้หรอก แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะ ไอ้ตัว Hotmail อ่ะ เราเลิกใช้ไปตั้งนานแล้ว ถ้าถามว่ามันก็ยังเข้าใช้งานได้ แต่เราไม่ได้ใช้ไง อาจจะมีใช้ คือว่าไอ้ตัว Hotmail อ่ะ เมื่อก่อนอ่ะ มันดังมาก ก็คือว่า อ่า อีเมลสัญชาติตระกูลอ่ะ Hotmail อ่ะ มันดังมาก แล้วคนที่ทำ ทำ Hotmail อ่ะ เป็นคนอินเดีย ทีเนี้ย Hotmail อ่ะ ขายรายชื่อลูกค้าทั้งหมดเลยอ่ะ ให้กับ Microsoft ทีเนี้ยเจ้าของอ่ะ เจ้าของเว็บไซต์ Hotmail เจ้าของเว็บไซต์ เจ้าของเว็บไซต์ Hotmail อ่ะ เป็นคนอินเดีย เขาขายรายชื่อลูกค้าทั้งหมดน่ะ ให้กับทาง เอ็ม เอส เอ็น ทีเนี้ย เอ่อ พอเราสมัคร เราอ่ะสมัคร Hotmail ตอนที่เจ้าของอ่ะ เขาเป็นคนอินเดีย ทีเนี้ยพอมันย้าย ย้ายสัญชาติไปที่ เอ็ม เอส เอ็น อ่ะ มันก็จะเป็นของ เอ็ม เอส เอ็น ไป เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่สมัครอีเมลกับ เอ็ม เอส เอ็น เนี่ย ก็จะได้เป็น อ่า at sign เอ็ม เอส เอ็น แต่ถ้าคนที่ใช้ Hotmail เดิมอ่ะ มันก็ยังใช้นามสกุลเดิมอยู่ นั่นก็คือ Hotmail แต่ตัวเว็บ Hotmail ไม่มีแล้ว เวลาคือตัวเว็บ Hotmail อ่ะ มันไม่มีแล้วนะ ไม่มี เขาขายรายชื่อไปหมดแล้ว แล้วก็เมื่อก่อน Hotmail อ่ะ มันก็จะมีข้อมูลสำคัญสำคัญเยอะ แล้วก็คนเมื่อก่อนคนจะใช้ Hotmail กันเยอะ แล้วก็โดนแฮ็กกันชิบหาย คือเอ๋อะมีเพื่อนใช้ Hotmail แล้วก็โดนแฮ็กเมล เอ๋มีเพื่อนที่ใช้ Hotmail แล้วก็โดนแฮ็กเมลเยอะแยะไปหมดเลย คืออีเมลของ Hotmail อ่ะ มันไม่มีความปลอดภัย มันโดนแฮ็กง่าย ทีเนี้ยเอ๋เลยเปลี่ยน เปลี่ยนไปใช้ของ Yahoo ของ Yahoo แทน แล้วก็ของ อ่ Gmail คือตอนแรกเลยอะที่เล่นเน็ตอะใช้ของ Hotmail ทีเนี้ยก็เปลี่ยนไป Yahoo แล้วก็เปลี่ยนมาเป็น Gmail แทน แต่ทีเนี้ยการการแฮ็กเมลเนี่ยโดยพื้นฐานแล้วอะมันเป็นการล้วงข้อมูล ซึ่งเอ่อเขาอาจจะทำเพื่อผลประโยชน์บางอย่าง หรือทำเพื่ออะไรสักอย่างเราอันนี้เราก็ไม่รู้ เพราะว่าจุดประสงค์ในการแฮ็กเมลของเขาเนี่ยเขาทำเพื่อ จุดประสงค์บางอย่าง ซึ่งเราคาดเดาไม่ได้ แต่โดยพื้นฐานเนี่ยการแฮ็กอีเมลอ่ะคือเป็นการล้วงข้อมูลเพื่อดูอะไรบางอย่าง หรืออาจจะเป็นการแฮ็กอีเมลเพื่อสานต่อไปถึงการแฮ็กข้อมูลระบบธนาคารของคนคนนั้นก็ได้ ถ้าคนคนนั้นน่ะ ตอนที่คนคนนั้นน่ะสมัคร ตอนที่คนคนนั้นนะ ตอนที่คนคนนั้นน่ะสมัครใช้บริการของ iMobile หรือสมัครใช้บริการอินเทอร์เน็ตอะไรพวกเนี้ย ก็จะต้องพ่วงกับอีเมลอยู่แล้ว เช่น ตอนที่คนคนนี้ใช้บริการ iBanking อ่ะ ถ้าเขาพ่วงอีเมลกับของ Hotmail อ่ะ การที่คนคนนั้นอ่ะต้องการจะแฮ็ก Hotmail เพราะว่าเขาต้องการที่จะล้วงข้อมูลรหัส รหัสบัตรเครดิต รหัสบัตร รหัสบัตร Mastercard ของคนคนนั้นนั่นแหละ ซึ่งมันก็อาจจะเป็นตรงประเด็นนี้ก็ได้ เพราะว่าคือเอ๋ไม่ค่อยสนใจอีเมลที่มีคนส่งเข้ามา เพราะว่าพวก spam mail อ่ะมันเยอะ รวมไปถึงมิจฉาชีพที่ส่งอีเมลมาหลอกขอข้อมูลส่วนตัวด้วย เช่น เอ่อ คือเอ๋อ่ะไม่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 ได้เป็นสมาชิกของธนาคารธนชาตนะ เอ๋ไม่ได้ เอ๋ไม่ได้เป็นสมาชิกของธนาคารธนชาตอ่ะ แต่ก็มีอีเมลนะที่มิจฉาชีพ มิจฉาชีพแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารธนชาต ส่งอีเมลมาหาขอข้อมูลส่วนตัว ทั้งที่เราอ่ะไม่ได้เป็นสมาชิกของธนาคารเนี้ย แต่ก็มิจฉาชีพอ่ะมันปลอมไง มันปลอมเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารแล้วก็ส่งส่งอีเมลมา ขอข้อมูลเราอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็เขาก็ใช้ภาษาราชการอ่ะ คือคนพวกเนี้ย เวลาเขาคุยอะไรอ่ะ เขาก็จะใช้ภาษาราชการนี่แหละ นู่นนี่นั่นอย่างงู้นอย่างนี้ เออ เขาก็จะล้วงข้อมูลของเราอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คือจริงๆแล้วอ่ะ ตัวตัว Hotmail ตัว Hotmail ตัว Gmail หรือตัว Yahoo เนี่ย มันก็สามารถแฮ็กได้หมดแหละ มันอยู่ที่ว่าคนคนนั้นน่ะ เออฉลาดหรือโง่ ถ้าให้พูดจริงๆก็คือว่าถ้าเขาฉลาดหน่อยเขาก็ต้องระวัง เพราะข้อมูลสำคัญสำคัญน่ะ ก็ไม่ควรเอาไว้ในอีเมลที่เปิดเผย การสมัครอีเมลลับๆเนี่ยเป็น Secret เป็น Secret เป็น Secret น่ะจะปลอดภัยกว่า เป็น Secret Memory อ่ะ ข้อมูลส่วนตัวเนี่ยควรจะเป็นความลับทั้งอีเมล ทั้งอีเมล เบอร์มือถือ เบอร์มือถือที่ใช้เชื่อมโยงกับบัญชีธนาคาร อีเมลที่ใช้เชื่อมโยงกับบัญชีธนาคาร มือถือที่ใช้เชื่อมโยงกับบัญชีธนาคาร มือถือที่ใช้เชื่อมโยงกับบัญชี ไลน์ บัญชี เฟซบุ๊ก บัญชีของ ไอ จี ก็ควรจะเป็น Secret Memory ควรจะเป็นความลับเฉพาะของคนคนนั้น เป็นให้เป็น Secret Memory อ่ะจะปลอดภัยที่สุด อีกอย่างหนึ่งอ่ะวิธีที่ดีที่สุดก็คือว่าบัญชีที่มีการเปิดเผยสู่สาธารณชนทั้งสำหรับหมอดูออนไลน์แม่ค้าออนไลน์เนี่ยในบัญชีนั้นๆอ่ะก็ไม่ควรมีเงินเยอะ ไม่ควรมีเงินเยอะ มีสักห้าร้อยมีสักพันหนึ่งก็ได้ แล้วก็ควรจะมีบัญชีที่เป็น Secret Memory เพื่อความปลอดภัย เพราะว่ามิจฉาชีพสมัยเนี้ยมันน่ากลัว แล้วคนที่แอบอ้างเป็นหลวงปู่ดามันก็น่ากลัว แล้วคนที่ไม่ยอมรับเรื่องนี้พอโดนจับได้แล้วก็แถแถแถก็มี จริงๆคนที่รู้เรื่องนี้ก็เยอะนะ คนที่รู้ว่ามีมิจฉาชีพแอบอ้างเป็นหลวงปู่ดามันอะเยอะนะ ไม่ใช่น้อย เยอะ แต่เขาก็ไม่ค่อยอยากยุ่งเรื่องนี้ไง หลายคนรู้นะ แต่เขาก็เงียบๆ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ